ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณแรกที่โชคกำลังเริ่มขยับเข้าหาคุณ ฟังให้จบแล้วดูว่าอะไรจะเปลี่ยนไปในชีวิตคุณหลังจากนี้ พลังแสงเปิดทางการเงิน ฟังวันนี้โชคเริ่มขยับทันที ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจังหวะที่พลังงานของคุณกำลังสอดคล้องกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งของจักรวาล และคลิปนี้จะเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดให้โชค เงิน และโอกาสใหม่ๆ เริ่มไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณหยุดทุกอย่างชั่วคราว วางความกังวล วางความเร่งรีบ แล้วเปิดใจรับพลังแสงที่กำลังไหลผ่านเสียงนี้ เพราะเมื่อใจสงบ พลังจักรวาลจะเริ่มทำงานได้ง่ายขึ้น จักรวาลไม่ได้เลือกให้ใครรวยหรือจน แต่จักรวาลตอบสนองต่อคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปเสมอ หากใจของคุณยังเต็มไปด้วยความขาด ความกลัว และความไม่มั่นใจ เงินก็จะมาแบบติดขัด มาแล้วก็ไหลออก แต่เมื่อใดที่ใจคุณเริ่มเปลี่ยน เมื่อนั้นเส้นทางการเงินจะเริ่มขยับอย่างเงียบๆ พลังแสงที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้ ไม่ใช่การขอ ไม่ใช่การอ้อนวอน แต่คือการปรับคลื่น ให้ใจของคุณสอดคล้องกับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรู้สึกว่าเราคู่ควรกับมัน ลองสังเกตดูให้ดี คนที่เงินไหลเข้ามาง่าย ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าเสมอ แต่เพราะเขาไม่ต่อต้านพลังของเงิน เขาไม่โทษเงิน ไม่กลัวเงิน และไม่ผลักโชคออกไปจากชีวิตด้วยความคิดลบ ในทุกลมหายใจของคุณตอนนี้ จักรวาลกำลังฟังอยู่ ทุกความรู้สึกคือคำอธิษฐาน และทุกความเชื่อคือคำสั่งที่ส่งออกไป หากคุณเลือกเชื่อว่า โชคกำลังเดินทางมา เส้นทางก็จะค่อยๆเปิดเอง จากวันนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณฟังคลิปนี้ด้วยใจที่อ่อนโยนกับตัวเอง ไม่กดดัน ไม่เร่งผลลัพธ์ เพราะพลังงานที่นิ่งจะดึงดูดความมั่งคั่งได้แรงที่สุด และเมื่อจังหวะถึง คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ เงินที่คล่องขึ้น โอกาสที่เข้ามา และความบังเอิญที่ไม่ธรรมดา ฟังต่อไป ปล่อยให้พลังแสงนี้ค่อยๆ ปรับคลื่นชีวิตของคุณ เพราะเมื่อใจพร้อม โชคก็พร้อมจะเข้ามาเช่นกัน เมื่อคุณยังคงฟังอยู่จนถึงตอนนี้ นั่นหมายความว่าใจของคุณเริ่มเปิดรับคลื่นใหม่แล้ว คลื่นที่ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องแย่น แต่เป็นคลื่นที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ พลังงานจักรวาลทำงานตามกฎที่เรียบง่ายมาก สิ่งใดที่คุณให้ความสนใจ สิ่งนั้นจะเติบโต หากคุณโฟกัสที่ความขาด ชีวิตจะย้ำเตือนความขาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าคุณเริ่มให้พื้นที่กับความอุดมสมบูรณ์ แม้เพียงเล็กน้อย จักรวาลจะขยายมันให้คุณเอง ในขณะนี้ ขอให้คุณจินตนาการเบาๆ ว่ามีแสงสีทองอ่อนๆ ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาที่กลางอก แสงนี้ไม่เร่ง ไม่บังคับ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมั่นคง ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า แสงนี้จะสว่างขึ้น และทุกครั้งที่หายใจออก ความกังวลเรื่องเงินจะค่อยๆเบาบางลง หลายคนพลาดเรื่องสำคัญไป นั่นคือการพยายามดึงเงิน ทั้งที่ใจยังต่อต้านความมั่งคั่งอยู่ลึกๆ กลัวว่ามีแล้วจะเสีย กลัวว่ามาแล้วจะไม่อยู่ แต่จักรวาลรับรู้ได้ถึงความลังเลเหล่านี้เสมอ และมันจะหยุดการไหล จนกว่าใจจะพร้อมจริงๆ ความมั่งคั่งที่ถูกต้องตามพลังจักรวาล ไม่ใช่การได้มาแบบฝืน แต่คือการอยู่ในสภาวะที่ไม่ขวางทางโชค เมื่อใจคุณนิ่ง คลื่นคุณจะนิ่ง และสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นนั้น จะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณเอง ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้คุณเริ่มพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันอนุญาตให้โชคดีเข้ามาในชีวิต และฉันเชื่อว่าเงินสามารถอยู่กับฉันได้อย่างปลอดภัย คำพูดเหล่านี้คือรหัสพลังงานที่จักรวาลเข้าใจได้ทันที อย่ารีบมองหาผลลัพธ์ เพราะพลังงานที่แร่งคือพลังงานของความไม่เชื่อมั่น แต่เมื่อใดที่คุณฟังคลิปนี้ด้วยใจสบาย เมื่อนั้นเมล็ดแห่งความมั่งคั่ง จะถูกปลูกลงในจิตใต้สำนึกอย่างเงียบงัน และมันจะเติบโตในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ฟังต่อไป ปล่อยให้เสียงนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างใจคุณกับพลังจักรวาล เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากความนิ่งเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น ในจังหวะที่คุณกดฟังเสียงนี้ ชีวิตของคุณไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิมอีกต่อไป เพราะทุกการรับฟังด้วยสติ คือการขยับตำแหน่งพลังงานของตัวเอง และเมื่อพลังขยับ เส้นทางใหม่ก็เริ่มเผยตัว จักรวาลไม่ได้มอบความมั่งคั่งให้กับคนที่ขอเสียงดังที่สุด แต่มอบให้กับคนที่พร้อมรับมากที่สุด ความพร้อมนั้นไม่ได้วัดจากยอดเงินในบัญชี แต่วัดจากพื้นที่ในใจ ว่าเหลือที่ว่างให้ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหรือไม่ ขอให้คุณรับรู้ไว้ เงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง มันไหลไปหาที่ที่มันรู้สึกปลอดภัย หากใจคุณเต็มไปด้วยความกังวล เงินจะรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น แต่เมื่อใจคุณผ่อนคลาย การไหลจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ในช่วงเวลานี้ เสียงที่คุณได้ยินไม่ได้มีไว้เพื่อโน้มน้าว แต่มีไว้เพื่อปรับคลื่น ให้ความคิด ความรู้สึก และพลังชีวิตของคุณกลับมาอยู่ในจังหวะเดียวกับจักรวาลอีกครั้ง หลายครั้งที่โชคไม่มา ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควร แต่เพราะคุณยังถือบางอย่างแน่นเกินไป ความกลัวการสูญเสีย ความทรงจำเรื่องความขาด หรือความเชื่อเก่าๆที่บอกว่าเงินได้มายาก ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ปิดทางโดยไม่รู้ตัว ลองปล่อยให้ใจคุณเบาลงอีกนิด ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แค่ไม่ขวางทาง พลังแห่งความมั่งคั่งจะเริ่มไหลเข้ามาเอง บางครั้งมาในรูปของโอกาส บางครั้งมาในรูปของผู้คน และบางครั้งมาในรูปของความคิดใหม่ๆ ขณะที่คุณยังฟังอยู่ คลื่นพลังของคุณกำลังถูกปรับอย่างช้าๆ ลึกๆ โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม และเมื่อคลื่นภายในเปลี่ยน สิ่งที่อยู่ภายนอกจะค่อยๆ เปลี่ยนตาม อย่าเพิ่งตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่ เพราะจักรวาลทำงานได้ดีที่สุด เมื่อใจไม่เร่งคำตอบ สิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณจะมาถึงในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดเสมอ ฟังต่อไป ปล่อยให้ช่วงเวลานี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของใจที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะทันทีที่คุณหยุดต้าน ประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์จะเริ่มแย้มออกอย่างเงียบงัน ในระดับที่ลึกกว่าความคิด ยังมีบางสิ่งกำลังฟังอยู่ นั่นคือจิตส่วนที่ไม่ต้องการคำอธิบาย แต่รับรู้ผ่านความรู้สึก และตอนนี้จิตส่วนนั้นของคุณกำลังเริ่มสั่นในจังหวะใหม่ พลังงานของความมั่งคั่ง ไม่ได้เคาะประตูด้วยเสียงดัง แต่มาในรูปของความรู้สึกมั่นคง ความเชื่อใจในชีวิต และความสบายใจที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับโลก เมื่อใจอยู่ในสภาวะนี้ เงินและโอกาสจะเข้ามาโดยไม่ทำให้คุณรู้สึกหนัก จักรวาลทำงานผ่านการอนุญาต ไม่ใช่การบังคับ หากลึกๆในใจคุณยังคิดว่า ได้มากไปเดี๋ยวก็เสีย มีแล้วจะเดือดร้อนหรือไม่เหมาะกับตัวเอง คลื่นเหล่านี้จะกลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น ตอนนี้ขอให้คุณเพียงรับรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับชีวิตอีกต่อไป ความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่รางวัลของคนอดทนที่สุด แต่คือผลลัพธ์ของคนที่สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล ทุกสิ่งที่คุณต้องการมีเส้นทางของมันอยู่แล้ว และเส้นทางนั้นจะเปิดกว้างขึ้นทันที เมื่อคุณหยุดตั้งเงื่อนไขกับความสำเร็จ ไม่จำกัดรูปแบบ ไม่จำกัดวิธีมา และไม่เร่งเวลา ขณะที่เสียงนี้ยังคงดำเนินต่อ พลังบางอย่างกำลังคลี่คลายอยู่ภายใน บางคนจะรู้สึกเบา บางคนจะรู้สึกอุ่น และบางคนอาจไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การปรับคลื่นได้เริ่มขึ้นแล้ว จักรวาลไม่ต้องการให้คุณสมบูรณ์แบบ แค่ต้องการให้คุณเปิด เปิดรับโอกาส เปิดรับความช่วยเหลือ และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไปถึง ฟังต่อไปด้วยใจที่ผ่อนคลาย เพราะเมื่อคุณไม่ฝืน พลังงานจะเรียงตัวเองอย่างเป็นระเบียบ และสิ่งที่เหมาะกับคุณจริงๆ จะเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ ในความเงียบที่เกิดขึ้นระหว่างลมหายใจ มีพลังบางอย่างกำลังจัดระเบียบชีวิตคุณใหม่ พลังนั้นไม่รีบ ไม่เร่ง และไม่ต้องการการยืนยันจากใคร มันทำงานเงียบๆ แต่แม่นยำเสมอ หลายคนเข้าใจผิดว่า ความมั่งคั่งคือการมีมากขึ้น แต่ในระดับพลังงาน ความมั่งคั่งคือการไม่รู้สึกขาด เมื่อใจไม่ขาด จักรวาลก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบคุณด้วยความติดขัดอีก ในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณสังเกตความรู้สึกเล็กๆภายใน ความรู้สึกที่เริ่มเชื่อว่า ชีวิตอาจจะง่ายกว่าที่เคยคิด และเมื่อความเชื่อนี้ก่อตัวขึ้น เส้นทางใหม่จะเริ่มปรากฏโดยไม่ต้องพยายาม พลังจักรวาลไม่ได้ถามว่าคุณคู่ควรหรือไม่ แต่มันตอบสนองต่อการยอมรับของคุณ หากคุณอนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น โอกาสจะเริ่มหาช่องเข้ามาเอง ผ่านคน ผ่านเหตุการณ์ หรือผ่านความคิดที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่คุณยังฟังอยู่ ความถี่ภายในของคุณกำลังเปลี่ยนจากการเอาตัวรอด ไปสู่การเติบโต จากการกังวลไปสู่ความไว้วางใจ และการเปลี่ยนแปลงนี้จะสะท้อนออกไปสู่โลกภายนอกอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน อย่าประเมินค่าความนิ่งต่ำเกินไป เพราะความนิ่งคือสภาวะที่พลังงานจัดเรียงตัวเองได้ดีที่สุด และในความนิ่งนี้เองคำตอบเรื่องการเงิน งาน และโอกาสจะค่อยๆปรากฏขึ้น บางสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอาจมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด แต่จะพอดีกับคุณอย่างน่าประหลาด เพราะมันถูกดึงดูดมาจากคลื่นที่คุณกำลังถืออยู่ในตอนนี้ ฟังต่อไปโดยไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องจินตนาการเกินจำเป็น แค่เปิดพื้นที่ในใจให้กว้างขึ้นอีกนิด แล้วปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ เมื่อคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่า การฟังจนจบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณว่าใจของคุณได้ผ่านการปรับคลื่นในระดับที่ลึกพอแล้ว ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณไม่ได้แค่ฟัง แต่คุณได้คลาย ได้วาง และได้เปิดพื้นที่ให้ชีวิต รับสิ่งใหม่ที่เหมาะสมกว่าเดิม พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความพยายามฝืนใจ แต่เกิดจากการที่ใจยอมอยู่ในจังหวะที่ถูกต้อง ขอให้คุณจำไว้เสมอ จักรวาลไม่ได้ให้ทุกอย่างพร้อมกันในทันที แต่มันจะเริ่มขยับสิ่งเล็กๆก่อน เพื่อให้คุณมั่นใจว่าเส้นทางนี้กำลังเปิดจริง เงินที่คล่องขึ้นเล็กน้อย โอกาสที่โผล่มาโดยไม่คาดคิด หรือความรู้สึกเบาใจที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือสัญญาณ ตั้งแต่วินาทีหลังจากนี้ ขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง พลังจักรวาลกำลังทำงานร่วมกับคุณ เพียงแค่คุณไม่ต่อต้าน ไม่ดูถูกคุณค่าในตัวเอง และไม่ปิดประตูใส่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ และก่อนที่คลิปนี้จะจบลง ขอให้คุณเปิดใจรับพรนี้ไว้ ขอให้พลังแสงแห่งจักรวาล เปิดทางการเงินของคุณให้คล่องขึ้น ขอให้เงินเข้ามาด้วยวิธีที่สุจริต สบายใจ และเหมาะสมกับชีวิตคุณ ขอให้คุณพบโอกาสที่ต่อยอดความมั่นคง โดยไม่แลกกับความทุกข์ ขอให้ใจของคุณมั่นคงพอที่จะรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ได้ ขอให้ทุกก้าวหลังจากนี้ มีพลังหนุน มีจังหวะที่ลงตัว และมีความอุ่นใจเป็นพื้นฐาน หากวันใดรู้สึกหวั่นไหว ขอให้เสียงนี้เป็นที่พักของใจคุณเสมอ ขอให้พลังที่คุณได้รับในวันนี้ทำงานต่อไปอย่างเงียบงัน แต่ชัดเจน และขอให้ความอุดมสมบูรณ์ ค่อยๆเติบโตในชีวิตคุณ ตามเวลาที่เหมาะสมที่สุด